มาตอนเพลงชาติขึ้นพอดีนะครับ <coughs> เห็นไหมตอนนี้8 โมงแล้วนะฮะไวเกิน ตอนเช้าก็ถ่ายตรงไหนก็ได้นะครับนะ อัลสตอม202นะครับ หมายเลขอะไรเนี่ย 4418เออใช่ น้องเขามาถ่ายด้วยนะครับ จากบางมูนากนั่นแหละ
ส่งทราบที่
เราจะถ่ายต่างมุมไปนะครับ
ชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ไปสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากกระเป๋าท่านถูกต้องไหมครับ
พ่วงมา8 คันเหมือนเดิม น้องเขาขึ้นไปด้วยนะครับ
ครับกำลังเที่ยวในการสลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวรอบที่202เราส่งไปทางสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ
202นะครับพิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงรถธรรมดา
มีตัวสามเป็นที่เรียบร้อย คนนำสิ่งของและสัมภาระของท่านตามเที่ยวขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
เราเหลืออีกประมาณ8วันนะครับที่เราจะเดินทางกันเนาะนะครับเราไปวันที่12 เมษายนนะครับที่จะถึงนี้
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุดประสงค์ผู้โดยสาร
ขอวิ่งหน่อยนะ
สถานีคลองปรากฏจามจิตเบิงบาระเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เอาสตอม 4418นะครับ ล่าช้ามาไม่เยอะมากได้ตัวเดียว นี่แหละพอถ่ายตรงหน้าห้องน้ำเสร็จก็มาถ่ายตรงนี้ต่อนะครับ ตรงต้นไม้ตรงนี้ที่ให้ดูไปอ่ะ น้องบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย น้องเขาน่าจะไปกรุงเทพมั้ง นะครับ ช้ามา5 นาทีนะครับ ไม่เร็วเท่าไหร่ โอเคน้องเขาขึ้นไปด้วย